สวัสดียามมื้อแลง กลางทุ่งกลางท่ากลางป่ากลางโคกพี่น้องครับ มากับท่านสบายใจ มาเบิ่งอาจารย์พายน้ำเพิ่นใส่ด่าง สิมายามลอบอีกเด้มื้อนี้ มื้อนั้นมันบ่คักปานใด มื้อนี้สิมายามใหม่ <laughs> มื้อนั้นบ่คักปานใด มื้อนั้นเทิงฝนตก มื้อนี้สิมายามใหม่พี่น้องครับ ออกทุ่งออกท่าอีกแล้วมื้อนี้ มาคลิปนี้มาเบิ่งนำกัน ใส่ละคน โอ้ย พุ้นน่ะ ผักบุ้งคือหลายแท้อาจารย์ ฮะ ผักบุ้งคือหลายแท้ หลาย หลาย ป๊าด พุ้นพี่น้องพุ้น แน่นอนขนาดเลยอาจารย์พายน้ำข่อย
อยากกินบ่ผัด
ผัดผักบุ้งติ มากับท่านสบายใจคือเก่าครับพี่น้องครับ
ครับ
พี่เต๋า มา มา สวัสดียามมื้อแลงพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวสิพาไปเลาะยาม ยามหยังก็
ยามด่าง
ยาม บ่แม่น ตัวมันใส่ไปนะ ยามลอบ ยามลอบนะครับ สิหมานบ่หมานมาเบิ่งนำกันพี่น้องคลิปนี้ครับ มาเด้อ ใส่ละคนน่ะ ป๊าดโธ่ มาอยู่ไกลแท้พุ้น ใส่หยังจาน ใส่หยังนี่เนี่ย ใส่ด่าง ด่างจักเส้น ด่าง 6 เส้น ปลาใหญ่ติ โอ้ เฟียดหม่องใส่ด่างนะพี่น้องพุ้น จานพายน้ำนะครับ มาเล่นนำเพิ่นอีก มื้อนี้สิมายามลอบ ยามลอบ ยามด่างนะครับ พุ้นกำลังอยู่พุ้น ตุ้มป้อม ตุ้มป้อมอยู่พุ้น <coughs> พุ้นพี่น้อง เพิ่นกำลังเฮ็ดร่องใส่ด่างเพิ่นนะครับ เฟียดเข้ามา เฟียดผักบุ้งเข้ามา ป่าผักบุ้งนะครับ พุ้นเป็นคลองทั้งพุ้น เฟียดแล้วจั่งสิใส่ด่างซะเด้ โอ้ วิถีชีวิตผู้บ่าวไทบ้านจั่งซี้ล่ะพี่น้องเฮา เฟียดน้ำเข้ามา โอ้ เฟียดป่าเข้ามาให้น้ำมันเป็นทางน้ำ แล้วก็จั่งสิได้ใส่ด่างได้ เอา ให้เพิ่นเฮ็ดแล้วจั่งไปยามลอบเฮา เฮ็ดเป็นคลองไปว่ามันงูเลื้อยเลยพี่น้องพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เพิ่นเฮ็ดเป็นคลองมาพุ้น เพิ่นสิใส่ด่าง เทื่อได้ปลานิลไปต้มเพิ่นว่า มื้อนั้นเพิ่นได้ปลานิลสองแม่มื้อนั้น พุ้นน่ะ ไปทางพุ้นล่ะพี่น้อง โอ้ ค่ำแล้ว ขี้ตะเว็นสิตกดินล่ะ เอาฟ้าวเฮ็ดเด้อ สิได้ไปยามด่าง โอ้ อันสิได้ไปยามลอบ มันสิอันนี้ก่อน มันสิแสงเบิดก่อนนี่นี่ <laughs> ผู้ถ่าไปยามลอบก็ถ่า <laughs> เดี๋ยวอันให้เราใส่ไว้ มื้ออื่นยังมายามนำเรา
แม่นๆ มื้ออื่นยังมายาม
มื้อนี้สิมายามด่างนำเรามื้ออื่นพี่น้อง ให้เราใส่ไว้ก่อน เนี่ย เราเพียดหม่องไว้แล้ว ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เร็วๆ เร็ว ไปหายามลอบนี่ ว่าพี่น้องเบิ่งนำกันนี่ <laughs> ฮึบ โอ้ย นก บ่แม่นนกหยังล่ะหั่น
นกเป็ด
บ่แม่นนกเป็ด นกหยังคอยาวๆ คอยาวๆ นั่น เรียบร้อย โอ้ เป็นคลองดีขนาดเลย
ปลามันแล่น
สิมาใส่มื้อใดบัดนี้ด่างอะ ใส่มื้อนี้บ่ มื้อแลงเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมายามนำ เอา แล้วแล้วบัดนี้ ไปยามลอบพี่น้องบัดนี้ ถ้าเพิ่นพาไปยามลอบ เพราะว่าเพิ่นใส่ไว้ บ่ฮู้จักหม่องเพิ่นใส่ คันสิไปยามก่อนเพิ่นก็ดี <laughs> อาจารย์พายน้ำ ท่านสบายใจ มา มา สิพาไปยามลอบ <laughs> โอ้ สามหนุ่มสามมุมเลาะป่าพยายามลอบวันนี้นะครับ จานพายน้ำ ข่อยมีของฝากมาฝากเจ้า ปลาแดกบอง ข่อยขายปลาแดกบองในซุมื้อนี่ แต่ว่าสิมาฝากเจ้าซื่อดอกว่า เพียหม่องจอดรถเพิ่นน่ะ อยู่กลางดงกลางป่าพี้ อยู่กลางดงกลางป่า เอาปลาแดกบอง ของต้อน ของต้อน
ครับ
สุดยอด เอาไปกินกับข้าวกับน้ำก็ได้ กินกับส้มกับแซวก็ได้เบิด
เออ แดกบอง
สุดยอด ปลาแดกบอง
สุดยอด สุดยอด
ไป
ปิ้งปลา
ปิ้งปลา โอ้ย
สุดยอดแล้ว เข้ากัน
เข้ากัน โอ้ มาหลังแรกแหกมัน ถืกบ่น้อปูเอ้ย ปู โอ้ย บ่ได้มาแต่ดนแล้วเนาะ แต่มื้อพุ้น แต่มื้อฝนตกพุ้นจนปานนี้
ตึงจักบาทดู
ตึงจักบาทดูหลังแรก เนี่ย
น้ำแห้ง น้ำแห้ง
น้ำแห้งติ เข้าบ่ล่ะ มิดซิลี
เอาอันนี้เดี๋ยว
เออ
ย้ายหม่อง
เออ ย้ายหม่อง
น้ำมันบก
โอเค โอเค เบิ่งหลังต่อไป
มันคือดีดวะ
สูงบ่
หลังนี้คือดีด
ดีดแนวใด
นี่เด้
มันดีดขึ้นเทิงอะ
บ่ได้ดีด
จังหวะ เดี๋ยวแต่เบิ่งก่อน เดี๋ยวบ่ได้มายามแต่โดนละพี่น้อง มันดีดขึ้นหรือแนวใด ปลาเข็ง
ใหญ่วะ
โอ้ นี่เด้ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ปลาเข็ง
ปลาเข็ง ปลาเข็ง นี่ไง
ว่าสิง่ายเลย บ่ง่ายพอดันมาข่อยเฮ็ดพุ่น
นี่ไงปลาเข็ง ติ เอาเพิ่นสิเอาขึ้นมาแล้วล่ะ ไป หมูไปต่อ น้ำมันบกเนาะ มันก็เลยเป็นแบบว่า มันเขินน้ำ อันนี้เขินน้ำพี่น้อง ใส่ไว้ปลา ปลาอันธูปเด้นี่ ปลาต้นธูป
โอ้
เฮ้ย มีปลาหยังนั่น ขาวๆ แวบๆ เหมือนกัน โอ้ ปลาเข็งหลายเว้ยตัวนี้ เออ พู้นน่ะ ดงเด้งดงเด้งเลยพี่น้อง โอ้ หลายตัวอยู่ บ่ใหญ่ดอก แต่ว่าหัง หลายตัวอยู่ มันยอมมันยำอยู่นี่ นี่พี่น้องนี่ ปลาหยังในบุ เอาไปทั้งโคกแล้วบ่ เอา เพิ่นสิย้ายหม่องใส่ไปเบิ่งหลังบุญอีก ละจานบาดนี้มาทางพี่ อู้ พุ่นปลาบ่อนอยู่กลางพุ่น ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ใส่ละหลังหนึ่งอยู่นี่ว่าแม่นติ เบิ่งกัน ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว เริ่มสิบ่เห็นหุงแล้วพี่น้อง <coughs> มืดแล้วเด้ โอ้ มีฮอดคันเบ็ด เบ็ดผู้ใดล่ะมาใส่ไว้นี่ โอ้ โอ้ อันหลังนี่ตัวมื้อนั้นมันถืกอะ ถืกปลานิล มื้อนั้นถืกปลานิลอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ตึม
บ่ตึมเลย
ตึมบ่
เงียบขึ้นเลยบักลี่
สิตึมหรือสิเงียบ เอา
ตึมนี่ล่ะ มันอยู่จังซี่ โอ้ย
ฮะ
เงียบ
เงียบบ่
มันอันนั้น
มันอันนั้นว่าซั่น เงียบๆ ว่าซั่นแล้ววะ
มันมีฟอด มันมีฟอด
โอ้ย ว่ามันสิตึง เงียบซ้ำ
ตากแดดไว้ดอก
โอ้
ลงไหม
ลงไหม ตากแดดไว้ซะก่อน เอาขึ้นมาซั่น ยามรอบยามมื้อแลง เอ้า
เดี๋ยวเบิ่งไอ้
มีอีกจักหลังหม่องนี่ โอ้ ตั้งพุ้นอีกติ โอ้ หม่องฝายน้ำล้นน้ำไหล ขาดวังหม่องนี่ แต่ตอนนี้น้ำบ่มีแล้ว น้ำเซาไหลแล้วนี่ ฮ่องเก่านี่
เขายังเนาะ เขาก็บ่ได้ลงมาหลายมื้อดอก ไปคาดตัด
โอ้ ตั้งแต่มื้อข่อยมาพุ้นเจ้าบ่ได้มายามอีกเลย
ตัดหญ้าไอ้
อ๋อ ตัดหญ้ากัน
เขามาลักยามดิ
เออ เขามาลักยามของเจ้าว่าจัก
มัน เขาบ่ได้มาไอ้สั่นมัน
เต้ บ่ได้สั่นง่าไม้เนาะ
อ๋อ
โอ้
อันนี้กลับมัน มันอยู่หน้ามันก็
สัมพ่อมันลอยอยู่เทิงโคก
โอ้โหน่ะ
เออ
ตากแดดไว้
มิดซีรี
ลงไหม
เอา ไปเบิ่งหลังหน้า เทื่อมีอีก แจได้อีกว่าหั่น โอ้ เป็นตาใส่เบ็ดกบถืกดีเป็นทางนี้เนาะ มาลุ้นมึงดูตัวนี้เป็นจังได ตัวนี้อยู่หนองผักโจบนี่ หนองผักจอก
มันอยู่พุ่น อยู่พุ่น
เต้ โอ้ มีฮอดคันเบ็ด พุ่นหนองผักจอก หนองบักใหญ่เลยพี่น้อง หนองผักจอกนี่ โอ้ บรรยากาศยามมื้อแลง ขี้ตะเว็นก็สิตกดินแล้ว ไป นำไปเบิ่งนำเพิ่น ลัดป่าฝ่าดงไป <laughs> ใส่เบ็ดก็บ่ถืกเนาะ น้ำมันหลาย ยามฝนบ่อึดแนวกินนี่แหล้ว บางทีพี่น้อง ฝนน้ำล้นทีบอยู่ ไปเบิ่งนำเพิ่นนำพุ่นพี่น้อง ไปลุ้นดู เทื่อได้ถ่ายคลิป นี่บ่บั้งหนึ่ง อึ๊บ ปลาหน่อยก็บ่มี
บ่ได้มาไอ้สัน
มันตันหูมันเนาะ โอ้ย
จับมัน
เออ เออ ขี้ตะเล่
ต้องเอาตากแดดไว้
เออ เอาตากแดดไว้ซะ โอเค
เอานั่นหลายมื้อ
เอาตากแดดไว้ก่อนซั่น
ไปบ่พุ่นว่าพุ่น
ฮะ
พุ่นแล้ว
ไปตะคือบ่ล่ะ
มันก็สิถือคือตัวอยู่
ไปเบิ่งซั่น ไปเบิ่งถ่ายคลิปพี่น้องนำไปเบิ่งครับ ยังอีกจักหลังเกาะ
สองหลัง
อีกสองหลัง ไปนำไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปลุ้นกัน อีกสองหลัง ไปลุ้นกัน โอ้ย น้ำไหลจอกๆ เลยหม่องนี้ นี่ไส้บ่ตัวนี้ โอ้ มีปลาไหลบ่
ปลาไหล ปลาไหลดินเขา
เออ ยามไส้ล่ะพี่น้องมาดิ นี่ล่ะ ยามรอบยามไส้ มีหยังบ่ เอาเดี๋ยวเด้อปะนั่น กำลังยกขึ้นอยู่
เออ ปลาเข็ง
ปลาเข็ง <laughs> ปลาเข็ง เอา ยามใส่ ยามใส่
กะว่าปลาไหลมันบืนขึ้นไป
โอ้ เอา โอเค เดี๋ยวไปลัดทางพุ้น หลังหนึ่งอยู่ไสก่อยพุ้นบ่ อยู่ริมป่าพุ้นเนาะ เดี๋ยวข้อยย่างลัดพุ้นเด้อ มาทางพี้บัดนี้ ลัดป่ามาพ้อกันอยู่ทางพี้พี่น้อง ข้ามห้วยได้ว่าหั่น ข้ามห้วยน้ำไหลว่าหั่น น้ำค่ำหลายเนาะยามนี่
เอาบ่ผ่านหน้าหลังนี่
เต้ เนี่ย ใส่
เขาบ่ตะเกาก็ปลาไหลปลา
เต้ แต่เก่าบ่พลาดว่าซั่นเพิ่นว่าหลังนี่ เอาถ่ายคลิปเทื่อใดพี่น้อง มาลุ้นนำกัน เทื่อหมาน มันยังระดังก๊อกรถ ว่ามันหักละติ
โอ้ย บ่เข้าเลย
บ่เข้าเลย
เต่า
ว่างเปล่า
เต่า เต่า
เอาขึ้นไว้ก่อนวะ ว่ากะปูไหม ไปใส่ตำบักขามเด้กะปูนี่ มีหอดเต่า
อยู่หน้าพุ่นแล้ว ข่อยบ่ได้
เต่าก็มี เต่าน้อย กะปู
เต่าปูหอย
พูดไปแล้วกะปูน้อย นี่เลยเต่าพี่น้อง
<coughs> เดี๋ยวข่อยเปิด
เทออก ปล่อยมัน ปล่อยออกให้เพิ่นนะ หาปลาได้เต่าตัวนี้ กะปูซ้ำนี่พอดีตำใส่บักขามน้อย
อยู่หน้าพุ่นดอก
เอา ยามันจะปล่อยมันออก
เดี๋ยวสิปล่อยเอานี่
ใส่อีกหลังหนึ่งเบิดละติ โอ้ ยังอีกหลังหนึ่งเนาะ ไป ลุ้นหลังสุดท้ายพี่น้องมาเลย ลุ้น ลุ้น ลุ้นอีกหลังหนึ่ง <coughs> โอ้ เต้ โอเค นี่ครับหลังสุดท้ายอยู่นี่ กำลังหมุนปลาไปอยู่พุ่นพี่น้องพุ่น <laughs> เป็นตาคือบ่หลังนี่ เป็นตาหมานบ่หลังสุดท้ายนี่ โอ้โธ่ ไปได้จานคือบ่ <laughs> หลังสุดท้ายพี่น้อง มีบ่
ปลาค่อน้อย
ปลาค่อน้อย
เต่าครับ
โอ้ย มีเต่ากับปลาค่อน้อยล่ะพี่น้อง เอา
หอยเชอรี่
หอยเชอรี่ เต่า ปลาค่อน้อย เอา โอเค คลิปนี้บ่หมานปานใดพี่น้อง <laughs> สัมมาเลาะเล่นเนาะจานเนาะ ขอบคุณจานพายน้ำครับ คลิปนี้พี่น้องนะครับ พามาเลาะนะครับ มาเลาะกลางโคกกลางดงกลางป่านะครับ โอ้ย หญ้ามาเกี่ยวให้งัวในนี่คืองามแท้นี่ เอา คลิปนี้ขออนุญาตบาดคำเอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง บ่หมาน บ่หมาน พาพี่น้องมาเล่น พอได้เบิ่งคลิปนะครับ จานหลอย ขอบคุณหลายๆ พี่น้องครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย